สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ในช่องต้นหอมรีวิวคิดนะคะ
วันนี้อยู่ในช่องต้นหอมรีวิวคิด ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สนามเจริญสุขมงคลจิตนะคะ อยู่แถวไหนคะไอริน อันนี้ช่องอะไรคะเนี่ย ช่องไอริน Channel ค่ะวันนี้มากันหลายช่องนะคะโมเม
ไม่
Channel ด้วยค่ะ
อันนี้โคนัน
<laughs> โอเค
Channel
อันนี้โคนัน Channel
ไม่ใช่
สนามตรงนี้อยู่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูสิคะไป สนามแรกตรงนี้ เป็นสนาม adventure นะฮะ แต่เดินไปข้างหน้าค่ะ
ก็ไปปั่นนะ
เป็นสนาม adventure ตรงนี้
ไปปั่นไหมอ่ะ
ในส่วนของสนามก็จะมีอยู่สามสนามด้วยกันนะคะ
ปั่นไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นสนาม adventure ก็เป็นสำหรับเด็กๆที่ปั่นจักรยานเป็นแล้วนะฮะก็เป็นค่อนข้างจะวิบากนะคะค่อนข้างอันตราย เด็กๆก็ต้องมีระบบ safety ด้วย มีหมวกกันน็อก
หนูขึ้นเดินเนินไปมันไวอ่ะหนูขึ้นเนินไปแล้วมันไวอ่ะ
รองเท้าผ้าใบนี่นี่นี่ อะไรนะคะ ข้างในเป็นยังไงบ้างคะเขาไม่ให้ผู้ใหญ่เข้า
อันนี้เขาให้ขี่สองล้อ
อันนี้เขาให้ขี่สองล้อก็คือระดับเซียนเลย
หนูเห็นคนต้นหอมเห็นคนขี่
คนเก่งๆขี่ใช่ไหม
ขี่ถึงอายุสิบสองปี
เอาสิบสองปีนะคะ ถึงเข้าได้ ผู้ใหญ่เข้าได้ไหมคะ ผู้ใหญ่เข้าได้
แต่ว่าขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้นะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่ผู้ปกครองต้องรออยู่ข้างนอกตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้หน่อย นะคะ นี่สนามแรกก็เป็นสนาม adventure นะฮะ ก็เป็นสำหรับเด็กๆเด็กๆที่ปั่นเก่งแล้วนี่ระบบ safety ต้องมีนะคะไม่งั้นเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้าใช่ไหมคะต้องมีหมวกกันน็อก รองเท้าผ้าใบ สนับเข่าสนับแขนมีให้ครบค่ะนี่ ถ้าใครไม่มีจักรยานก็มาขอยืมที่นี่ได้นะคะ บริการฟรีทุกอย่างค่ะนี่ ตรงนี้นะคะ โซนแรกนี่ก็จะมีโซนสังเกตการณ์นะคะต้องขึ้นบันได ต้องขึ้นบันไดไปข้างบนค่ะก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ ของโซนแรกครบเลยไอ้มีตรงไหนมั่งโอ้โหอยู่บนลานสูงเลยค่ะ นี่เองสวยมากโอ้โห เป็นวิวทั้งหมดเลยนะคะนี่นี่สำหรับโซนแรก เป็นโซน adventure นะคะสำหรับเด็กๆที่เก่งแล้วโอ้โห ตรงนู้นน่ากลัวมากเลยน่ากลัวไหม ตรงนู้นน่ากลัวไหมน่ะโอ้พอเห็นเป็นเนินจำ ฮะ
ตรงนั้นต้นหอมยังเล่นไม่ได้
มีคนล้มด้วยเหรอคะ อ้าวมีใคร
เล็กมาขี่หอม
วันนี้มีใครล้มบ้าง ต้นหอมล้มด้วย
แม่
เจ็บไหม
ฝึก
หนูเพิ่งฝึก
ไม่คนคนเสื้อสีเหลืองไงล้ม
ต้นหอมก็ ขี่เป็นแล้วแต่ว่าไม่ได้ขี่นานนะคะ เด็กๆระวังร่วงไปนะคะ สวยมากค่ะข้างบน เห็นวิวเต็มเลย แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นสนามบินค่ะ
เห็นมีคนล้มด้วย
มีคนล้มด้วยเหรอครับ
เสื้อเสื้อสีเหลืองล้ม
ไหนครับ โอ้โหไม่เป็นไรครับเรามาเล่นกีฬาเราต้องแข็งแรง ใช่ไหมคะ อันนี้กินอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
เนี่ย
จากช่องโมเม Channel ค่ะ <laughs> โมเม Channel หิวน่าดูเลยค่ะ ไอรินกินอะไรยังคะไอริน Channel
No
ยังไม่กินนะคะโอเคต้นหอมกินอะไรบ้างยังอะไรนะคะ
I don't like กิน I don't like ice cream
แต่น้
อาราเอาสริงอะไรคุณพ่อฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ตรงนี้นะฮะสำหรับเด็กๆที่ไม่มีจักรยานนี่ไม่มีหมวกนะฮะก็มายืมทางสถานที่เขาได้เขาให้ยืมฟรีนะคะนี่ หมวกสำหรับเด็กๆนะคะพี่ๆเขาก็ทำความสะอาดอย่างดีไม่ต้องกลัว
โมเมใส่ให้แล้วโมเมชาแนลใส่ให้แล้ว
นี่อ๋อจักรยานนี่ค่ะตรงนี้ใช่ไหมที่เรามายืมจักรยาน
ใช่ แต่ถ้าล้มแล้วแล้วเป็นเลือดต้องมาทำแผล
ฮะ อ๋อเขาก็มีบริการทำแผลด้วยถ้าใครล้ม
จ่ายเงิน
<laughs> ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะฟรีใช่ไหมตรงนี้ อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูก่อนอุปกรณ์ที่ยืมได้นี่ มีหมวกนี่ค่ะ มีหมวกมีจักรยานนี่นี่แล้วพี่เขาก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะฆ่าเชื้อเรียบร้อย นี่ค่ะโอ้โห บริการฟรีค่ะเข้าก็ฟรีเล่นก็ฟรี ไป ไป ปั่นเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็กินขนมละ ต่อไปออกกำลังกายเสร็จก็กินขนม ตีตี Channel นะครับก็
เอาไปปียังแล้ว
หิวอย่างหนักเลยตอนนี้ <laughs> อ๋อโอเค
เจ็ดแบบโอเค
นะเดี๋ยวเติมพลังก่อนนะครับ เบียร์เอ่อขี่จักรยานเหนื่อยมากโอเคไปเติมพลังเสร็จเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอีกโซนหนึ่ง ไปกันค่ะ ไปโซนต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆไปดู ไปดูอีกโซนหนึ่ง ไป เขาเขามีที่พัก อันนี้จะเป็นโซนสำหรับเด็กน้อยนะ เด็กน้อยเล็กๆเป็นโซนที่ฝึกขี่จักรยาน นี่ สนามนี่จะกว้างมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทางเข้านะฮะสำหรับพี่ๆผู้ใหญ่ ที่เขาปั่นรอบสนามเลยอันนี้จะเป็นสนามใหญ่ของผู้ใหญ่โดยแท้เลยนะ ระยะทางค่อนข้างจะไกลนะ ก็น่าจะตกประมาณ
ตอนเด็กมีคนมาเยอะเพราะว่ามัน
ยี่สิบสามสิบกิโลเลยอะ
จบไปละ
ตรงเนี้ย เด็กๆเข้าไปไม่ได้นะเข้าไปแล้วหลงเลยนะ เด็กๆนี่เด็กน้อยจึงอยู่ตรงนี้นี่ระวังจักรยานนะ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนสนามหญ้า มามาอยู่ข้างหน้านี่ โซนสนามหญ้าค่ะโอ้โห ตรงนี้เหมาะสำหรับเวลาเรามานั่งเล่นกันนะนี่ โอ้ยมีของกินด้วย ใครมีตังมามั้งไหม ไม่มี <laughs> ไม่มี
เป็นนมกล่อง
เป็นนมกล่องนะคะ โน่นพาไปดูโน่น
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานเขาจะขาย โอ เอ ที
อ้าวเหรอมาขายโออิชินะ
เป็นของดาบีค่าเราสูง
อ๋อค่ะนี่ ตรงนี้จะเป็นโซนสนามหญ้านะ
ฝั่งนู่นมันเป็นของเด็ก
ทำกิจกรรมเล่นได้
นู่นเลย ฝั่งนู่นเป็นของเด็ก
นี่มานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้เลย
แต่ฝั่งนี้คือของผู้ใหญ่
จ้า นี่ตรงนี้เป็นโซนสำหรับเด็กน้อยนะนี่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  อยากแนะนำเลย ใครที่หัดขี่จักรยานนะมีจักรยานให้เด็กน้อย
แล้วก็ยังมีร้าน เคเอฟ
ๆนี่
ซี
สนามเขาถือว่าทำมา safe เด็กๆมากเลยตรงเนี้ย
ยังมีร้าน เค เอฟ ซี อยู่ทางนู้นแล้วก็ยังมีเซเว่น้
ตรงไหนฮะ โอ
แล้วก็ยังมีร้านคาเฟ่
ตรงนี้นะคะอยากแนะนำเป็นร้านของกิน นี่มีครบเลย เค เอฟ ซี
แล้วก็ทางนั้นก็จะเป็นร้านอาหารที่ใกล้ๆร้านเซเว่นกับเพชร
อ๋อมีร้านอาหารมีเซเว่นด้วย โอ้โหมีครบเลยนะคะ เรียกได้ว่าปั่นจักรยานเหนื่อยๆก็มากินกันเลย
ถ้าเราไปโซนโซนอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีที่ขายแต่ว่าถ้ามาฝั่งนี้มีที่ขายเต็ม
ของกินเพียบเลยใช่ไหมคะ ไปค่ะ พาเพื่อนๆไปดูโซนเด็กน้อยหน่อย
อันนี้สำหรับเด็กค่ะไม่
อันนี้สำหรับเด็กน้อย
ไม่เกินห้าขวบค่ะ
สำหรับเด็กห้าขวบเหรอเด็กน้อยๆอ๋อสำหรับเด็กไม่เกินห้าขวบนะถ้าไม่มีจักรยานมาก็มายืมเขาได้
สำหรับเด็กไม่เกินห้าขวบ
มาดูค่ะ มา มาข้างหน้าสิคะ นี่ ถ้าใครไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีจักรยานนะนี่พา
มายืนตรงนี้
มายืมตรงนี้ก่อนได้เลยนี่โอ้โห มีเพียบเลย มีทุกไซส์ทุกขนาด
จักรยานจะหมดแล้วจักรยาน
ไหนจักรยานว้าว ทำไมจักรยานไม่มีที่ปั่นน่ะ
เยอะจะตาย
โอ้สำหรับเด็กๆทรงตัวเลยเนี่ยจักรยานแบบเนี้ย
ตรงนั้นมันจะเป็นที่ อะไร
นี่ค่ะ
สำหรับที่เด็กยังขับไม่ได้อยู่
อ๋อ เด็กยังขี่ไม่เป็นนะ
ยังมีจักรยานสีเหลือง
จะ เพราะว่าจักรยานจะไม่มีที่ปั่นนี่
มีจักรยานสีเหลือง
อ๋อสำหรับให้เด็กๆทรงตัวนะคะ
มีจักรยานสีเหลืองนู่น
อ๋อมีหลายขนาดมีหลายไซส์นะคะนี่เช่นเดิมค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่
พี่ๆเขาก็จะล้างทำความสะอาดนี่
ที่คืน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
สกูตเตอร์
สกูตเตอร์นะฮะ โอ้สกูตเตอร์ก็มี
เอาไว้ให้เด็กขี่
โอ้โหไว้ให้เด็กน้อยขี่อย่างเดียวเลยตรงนี้ โอ้โห
เอาไว้ให้เด็กน้อยขี่อย่างนี้
มีหลายขนาด นี่ โอ้โหนี่อ่ะไม่ต้องกลัว
เอาไว้ให้เด็กเอาไว้ให้เด็กน้อยอย่างนี้
ไว้ให้เด็กน้อยอ๋อฝึกทรงตัวเขาเรียกฝึกทรงตัว นี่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 ตรงนี้
อันนี้ก็เป็นที่คืนหมวก
อันนี้ที่คืนหมวกนะคะ
และอันนี้ก็เหมือนกัน
อ่า อันนี้
ตอนหนูห้าขวบ
อันนี้หมวกว่างแล้วค่ะ นี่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 
ตรงนี้คนเยอะอันนี้สนามเด็กที่
พอยืมเสร็จแล้ว นี่ไงนี่ไง
ที่โตแล้วขี่อันนี้เป็นแล้ว
อ๋อนี่ไง
ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งเด็กน้อยมาก
อ๋อ ฝั่งเด็กน้อยก็มีสองฝั่งนะ ตรงนี้ก็ฝั่งเด็กน้อย adventure นี่ โอ้โห สวยงามมาก สนามเขาถือว่าทำมาดีมาก อ่า ตรงนี้ก็เป็นโซนเด็กน้อยนี่ สำหรับเด็กๆก็มาทรงตัวนี่ โอ้ย สนามเขาทำสวย
ทำไมหนูเห็นเด็กเด็ก
สนามเขาทำสวยนี่
ทำไมหนูเห็นเด็กแบบ
นี่พื้นพื้นจะนิ่ม
หนูทำไมหนูเห็นเด็กเจ็ดขวบมาเล่นน่ะ
ๆ ฮะ
เด็กเจ็ดขวบ
อย่าขึ้นไปนะคะ อย่าไปชนน้องๆ นี่ สนามนี่พื้นก็จะนิ่มมากเลย
หนูเคยมาเล่น
safe เด็กๆ หนูเคยมา โมเมเคยมาไหมคะ
เคย
เคยนะ ช่วงที่ยัง
ตอนนั้นน่ะหนูเจ็ดขวบแล้วหนูแอบมาเล่นแล้วแล้วหนูยกยกก้นเป็น
ยกก้นเป็นยกล้อ
แล้วก็ยกก้นแล้วก็ปล่อยขา หนูขอลองหน่อย
<laughs> ค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่นี่
ก็อยากลองเล่นน่ะ
ฮะเขาสำหรับเด็กน้อย
เป็นเบบีเหรอ ก็เหมือนการ์ตูนเอ้ย
เขา สำหรับเด็กน้อยอายุ
ก็เหมือนไอรินน่ะ
ต้องไม่เกินห้าขวบเขาถึงจะเข้าไปได้ นี่
แล้วทำไมไอริน
ถ้าสี่ขวบเข้าไปได้
เข้าไม่ได้ อ่า สี่ขวบเข้าไปได้ เพราะว่า
แต่ถ้าสามขวบ
เรากี่ขวบกันแล้วคะ
หนูเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ โมเมกี่ขวบคะ
เจ็ดขวบกว่าแล้ว
เจ็ดขวบ คนนั้นกี่ขวบแล้วครับ
หนูเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบนะคะเป็นเพื่อนกันหมดเลย
หนูเจ็ดขวบกว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นเข้าสนามนี้ไม่ได้นะคะ โตกันหมดแล้ว เราปั่นกันเป็นเราต้องไปสนามใหญ่
นู่น
อ่า นี่ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยไม่ต้องกลัว
พึ่งพึ่งพึ่ง
เรามาโซนเด็กน้อยอีกโซนนึงนะครับ ไหน คนนั้นพาเพื่อนๆดูหน่อย ตรงนี้เป็นพื้นนิ่มมากเลย นี่ โอ้ ถือว่านิ่มนะ นิ่มไหมครับ นิ่มไหม นิ่มนะอ๋อ
แต่ว่าถ้าเราขึ้นมามันจะเป็นเลือดหน่อยๆมันก็จะถลอก
อ๋อแต่เป็นเลือดเหมือนกันนะแต่ก็ต้องเซฟนะ นี่สำหรับ
มันก็จะถลอกวันก่อนหนูเคยล้มตั้งแต่โซนตรงนู่น
อ๋อ เคยล้มนะ
เป็นเป็นแบบนี้อันนี้ก็ไปโดนกระทะไปทางไข่
ค่ะ โอ้นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะ มาดูนี่ค่ะ ล้มแล้วนี่ เป็นไง ไม่ล้อ ไม่เจ็บ นี่เขาก็จะมีเนินเป็นเนินจ้ำเด็กๆไปข้างหน้าค่ะ เวลารีวิวต้องยืนอยู่ข้างหน้ากล้อง นั่นแหละ เออ เนี่ยจะเป็นเนินจ้ำแบบนี้เลย ใครเคยมาสนามนี้บ้าง เออ เคยมากันทุกคนเลย ผ่านสนามนี้ไปหมดแล้วนะ ก็ไปสนามใหญ่ ตรงนู้น <laughs> โอ้ยจักรยานคันนี้น่ารักจัง นี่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 น่ารักจัง <laughs> ใครเคยขี่จักรยานแบบนี้มั้ง
ไม่เคย
ไม่เคยนะ
no หนูมาตั้งแต่สามขวบแล้ว
โอ้โมมีมาสามขวบ ไอรินมากี่ขวบคะ
ห้าขวบ
ห้าขวบ คนนั้นมาตั้งแต่กี่ขวบครับ
หกขวบ
หกขวบ ต้นหอมครับ
หกขวบ
อ่า ต้นหอมค่ะหกขวบเหมือนกันนะ อ่า
ตอนนี้ต้นหอมเจ็ดขวบ
ต่างคนก็เจ็ดขวบเป็นเพื่อนกันหมดแล้วลงเลย
และตอนนี้ก็เป็นเจ็ดขวบแล้ว
เป็นเจ็ดขวบแล้วนะ
ตอนนี้ ตีตีชาแน่เขาไม่มาแต่ตีตีชาแน่เขาเขาห้าขวบ
ตีตี Channel ห้าขวบนะ <laughs> ตีตี Channel หิวค่ะ ก็เลยต้องเติมพลังอยู่ที่พ่อแม่นะคะ โอ้ยตรงนู้นสวยมากเลย นะ
เขาสร้างใหม่แล้ว
ตรงนู้นอะไรนะ เขาเป็นเรือใบแล้วป่ะ
เขาสร้างใหม่
เป็นเรือใบไหม
ตอนนั้นหนูไปเล่นตรงนั้นแล้วมันสร้างใหม่แล้ว
อ๋ออ๋อตรงนู้นเขาสร้างอะไรใหม่นะเขาเป็นอะไรคะ
ไม่รู้
ไปดูไหมไปดูไหมคะ
ไป
ไปค่ะลุยค่ะโอ้ นี่ค่ะอันนี้ประตูนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับผู้ใหญ่เลย
นกเยอะ
นี่ระยะทางก็น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบกิโลแล้วมั้งข้างในเนี่ย เรียกได้ว่าขับขี่ไปนี่ก็รอบสนามบินสุวรรณภูมิเลย
อันนี้เขาสร้างใหม่หรือเปล่า
เด็กๆเคยไปไหม ใครเคยไปสนามนี้บ้าง ใครเคยไปสนามนี้เอาโคนันเคยไปเหรอครับ
No
มันไกลมากนะ
ไม่ใช่พ่อพ่อหนู
<laughs> คุณพ่อเคยไปนะครับ อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วนะถ้า
ไกลมากใช่ไหม
ถ้าไม่เก่งจริงก็คงแย่นะฮะเพราะว่าระยะทางไกลมาก
เขา พ่อ พ่อฉัน อินเทเอ็ม
ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนที่เติมลมนะคะถ้าจักรยานเด็กๆยางรั่วหรือว่าลมไม่มีก็มาเติมตรงนี้ได้นี่
นี่นี่ต้น เอ พี
อ่ะนี่ที่สำคัญไม่มีตังก็มาเติมตรงนี้ได้
ต้น
มากดได้นะคะ <laughs> ไอรินมีไหมคะ
No
ไม่มีนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นโซน
แต่นี่แค่บัตรประชาชน
อ๋อโอเค
โทนจ่ายเงิน
โอ้ โอเคค่ะวันนี้เราก็สนุกกันมากแล้วใช่ไหมคะ โอเค เราต้องขอตัวกันกลับกันกันไปก่อนนะครับกลับบ้านกันแล้ววันนี้คนเยอะมากค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ